สวัสดีครับ เร็วสวัสดีคุณผู้ชมก่อน <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมอยู่มันเห็นอัน รีโมทอยู่ในมือยาย <laughs> มันจะกินได้จังใดล่ะบักหลามันกินบ่ได้มันเป็นรีโมท กินไม่ไฟ ต้องไปมองคนอื่นหรอก เล่นอยู่กับยายนี่แหละสองคนนี่แหละเนาะ ก็ต้องไปมองใครดอกเนาะ <laughs> เล่นอยู่กับยายละพี่น้องจ้านะคะเฮ้ยแม่สีเล่นอยู่กับยายพี่น้องนี่ นะคะโอ้ยเป็นมักคักพี่น้องจ้านะคะ <laughs> เมสซี่ เมสซี่เอ้ย เอามือมา เอามือมาเร็ว มืออยู่ไหนมือ อยู่ไหนนี่ไงยายมีรีโมทเนี่ย <laughs> รีโมทกล่อง เสียงดังกับพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่โอ้ยเนาะ มื้อวันเสาร์ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสียงดังคัก ว่าได้ยินหยังเว้าหยังก็ได้เนาะแม่ซี่เล่นอยู่กับแม่ซี่ค่ะ แม่ซี่จ้า เร็วจุ๊บกัน แม่ซี่ไอ้ แม่ซี่อ่อนแต่เช้าแม่ซี่อยากไปเที่ยวอ่ะกินมีไฟกัน กินมีไฟไหนมืออยู่ไหน มืออยู่ไหนเร็ว ไหนมืออยู่ไหนครับ อันยกมือมา เร็วๆโอ้ยเสียงดังพี่น้อง อันยกมือมา เล่นกับเมสซี่คือเก่าค่ะ <laughs> เมสซี่ยายเสือสีแดงเมสซี่ สีขาว <laughs> เล่นกับเมสซี่กับพี่น้องเอ้ยเป็นตะแพงค่ะอ่ะเมสซี่เอ้ย <laughs> เมสซี่เอ้ยเมสซี่เมสซี่ เมสซี่บ่สนใจแล้วพี่น้อง พูดนะนั่นนั่น จับมือค่ะจับมือ Give me five give me five เร็ว จะเอารีโมทไหมเนี่ยอยากได้รีโมทไหม อยากได้รีโมทไหม เมสซี่อยากได้รีโมทไหม อ่ะเมสซี่อยากได้รีโมทไหมคะ เมสซี่อยากได้รีโมทไหม เอ้ยพี่น้องจ๋า เมสซี่อยากได้รีโมทบ่ อ่ะ ตีดตีดตีดเมสซี่ ซี่อยากได้รีโมทไหม สวัสดีกันอ่ะ มันจะปิดได้ไหมเนี่ย ถ้าเมสซี่กัดแล้วมันจะปิดได้ไหมเนี่ย เอาลองดูสิ นะคะ <laughs> เห็นกับเมสซี่ค่ะพี่น้องไปตะแพงมาตื้อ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  เอานะมันจะกัดมือยายนะเอ้ยเล่นรีโมทได้จังใดบักละไปแล้วพี่น้อง <laughs> บอสสั่งมาล่าแล้ว สวัสดีครับวันนี้เมสซี่นั่งเล่นอยู่กับยายหน้าบ้านสวัสดีครับลูกไปเที่ยวไหนดี นี่ออนตลอดเลยอะ give me five give me five เร็ว เร็วไฟหน่อยเร็วไฟไฟมืออยู่ไหน รู้จักไหมโอเค รู้เรื่องอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอา give me five ใหม่ give me five โอเค เออนอนสดกันเลย นอนซบกันเลยนะอ้อนไป อ้อนกันอยู่อย่างนี้แหละ ไปเที่ยวไหนดี ฮะ อ้อนกันอยู่อย่างเงี้ย จะไปเที่ยวไหนดีครับ บอกสิ <laughs> เตี้ยมานี่เตี้ย เตี้ยมานี่ เตี้ยเมสซี่อ้อนนะเมสซี่น่ารักที่สุดเลยเนี่ย หล่อที่สุดเลยนะ หล่อมากเลยนะ หล่อจริงๆนะ หล่อ หล่อจุ๊บหน่อยสิ <laughs> นอนเกยกันอยู่นี่แหละ นะ บักไรกินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก กินข้าวอิ่มแล้วบ่ล่ะ กินข้าวอิ่มแล้วบ่แม่ซีคืออ่อนดีแท้นี่ อ่อนคักอ่อนแน่เนาะ อ่อนคักนะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บมาจุ๊บทีนึงเร็ว จุ๊บหน่อยได้ไหม จุ๊บหน่อยได้ไหมครับ นอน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  จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็วจุ๊บหน้าจุ๊บหน้าเร็วจุ๊บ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 หน่อย จุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อยเร็ว ไม่จุ๊บเลย เท่นะเราเนี่ยโอ้ยนอน นอนไป เมสซี่จะนอน เมสซี่ อยากไปเที่ยวไหนดี <laughs> อยู่บนกระถางดอกไม้น่ารักนะ ต้นไม้ ล้อมรอบนี่เมสซี่เท่มากเลยนะ ไปไหนดีตอนเช้าๆนี่เมสซี่ มองใคร มองใคร สนใจอะไรอ่ะ เอ๋เมสซี่ น่ารักจัง พี่ลินเขาติดดอกไม้ให้เหรอเมสซี่ เราจะไปเที่ยวไหนดี โอ้ยมีเสียงมาทำถนนตึงตังตึงตังเลยไปเที่ยวไหนดีเมสซี่สวัสดีเมสซี่ นะ <laughs>